ค่ะน้องพลอยก็มารับแล้วนะคะ น้ำปั่นมะพร้าวจากคุณมณีจันทร์นะคะ
ขอบคุณคุณป้ามณีจันทร์มาก ๆ เลยนะคะ ที่
อืม
เลี้ยงน้ำปั่นพวกเราขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอให้ได้คืนล้านเท่า ไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะสี่ทิศสามทางเดินไปทางไหน ขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ ขอให้องค์ปู่ปริจิตรคุ้มครองนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยคำอวยพร <laughs> คำอวยพรนี่เหมือนของใครนะเนี่ยสี่ทิศสามทางเนี่ย
อยากทำใจ
โอ้ยน้องพลอยเป็นคนที่น่ารักมากนะคะอวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านขอบคุณค่ะนี่นะคะ ไปแล้วน้องพลอยกับแม่พีนะคะ เดี๋ยวน้องเบนก็มานะคะ เนี่ยเหลืออีกประมาณสี่ห้าแก้วนะคะ วันนี้ก็ครบออเดอร์ของคุณมณีจันทร์นะคะ เมื่อกี้นี่ก็ยายแตงโมนะคะ ลูกยายแตงโมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่มณีจันทร์มากๆเลยนะคะ ที่อุดหนุนร้านนะคะ น้ำปั่นบ้านไร่ภูหลวงนะคะ น้ำปั่นมะพร้าว โอ้ค่ะเป็นแล้วบอกน้องพลอย โอ้ค่ะเป็นแล้ว
จักแบบผ้าแม่ที่แม่มือเลยละ
น้องพลอยบอกว่าป้าอ๊อฟทำไกลบ้านเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาอุดหนุน โอ้สอนแม่ก็ได้แล้ว เอาแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็ปิดร้านแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะไปที่เตางอยนะคะ เพราะว่ามะพร้าวหมดแล้วนะคะ เหลือไม่กี่ลูกนะคะ เพราะว่าบางคนก็ซื้อเป็นลูกด้วยนะคะ มันมะพร้าวอ่อนยังไม่แก่พอที่จะปั่นนะคะ ก็เลยนี่แหละ เดี๋ยวไปดูก่อน ถ้าไม่มีก็ปั่นน้ำปั่นธรรมดานะคะ มีกาแฟ มีอะไรแคนตาลูปนะคะ ก็ไปตามนั้นนะคะทุกคน ปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ปิดแล้ว ปิดร้านแล้ว เดี๋ยวรอพ่อนะคะ เข้าไปเอารถ โอ้ย ดอกเฟื่องฟ้ากำลังออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ นี่ โอ้โห เยอะเลยนี่นะคะ แล้วก็ปิดเรียบร้อยนะคะ ล็อกกุญจงกุญแจเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห นี่ริบบิ้นนะคะ เอฟ ซี มันพัน พันกันแบบ โอ้โห นี่มะพร้าวก็ เพิ่นกินน้ำแล้วบางคนเพิ่นก็ไม่กินเนื้อนะคะนี่ ยังไม่เก็บเดี๋ยวค่ะกลับมาก่อน บ่ายๆก็จะแดดแบบแรงนะคะตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเหมาะไหมถ้าเอากระท่อมขึ้นมา แต่ก็บังเนาะบังไม่เป็นไรเนาะพอให้มีที่นั่งบ่แต่ด้านหลังยังมีอยู่นะคะทุกคนนี่ ด้านหลังเราก็มีจุดนั่งอยู่ เดี๋ยวเราค่อยเอาฟางขึ้นมาไว้ตรงนี้ ทำที่นั่งชมวิวด้านหลังแต่ร่มด้วยนะคะตรงข้างหลังเนี่ย โอ้ยมานี่เร็วมาลูกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วนี่นะโอ้ยดื้อดื้อรถมารถมาลูกไม่ออก ไม่ออกถนนเด้อ เตรียมเห่าอย่างเดียว พ่อนิ่ม ไปแม่ไปแม่ ไปแม่ไปกับพ่อแม่ <laughs> นั่นใครร้องล่ะใครร้องแหละ ใครร้องฮะ อย่าบอกนะไปกับพ่อ จะไปหรือเปล่า ไม่ต้องไปนะอยู่กับแม่นี่แหละ มองแล้วอยากจะไปกับพ่อนิ่มแล้วนี่ พ่อเข้าไปเอารถ เออนั่งรอลูกนั่งรอนั่งรอไหนดูสิ โอ้ยวันนี้อันนี้นะบอกเขากัดเมื่อคืนนี่บ่นี่ นี่ว่าแล้ว อย่าไปล้อเล่นกับเขาแม่ว่าอยู่ตัวเล็กๆนี่ เหงาเลย วันนี้เหงาเลยนะเนี่ย อะไรนี่ดูสิ อะไรนี่ดูสิ นี่ เอฟ ซี เอ้ย ไม่เหงาเหงาเลยเหงาเลยไหนไหนไหนเช็ดหน่อย เช็ดหน่อยโอ้ย อะไรนี่ใบไม้ใบตอง ใบไม้ใบตองติดหมดแล้วนี่ ติดหนูแล้วนี่ ติดหนูแล้วนี่ เดี๋ยวแม่จะซื้อเอ่อไก่มาฝากนะเย็นนี้ เดี๋ยวเรากินไก่เลย อะไรกัด นี่ค่ะโอ้ย หนาวมากเลย ใครมาก็ว่าแต่รถ พ่อ ส่องส่องส่องนะคะเนี่ย รอ มาแล้ว นี่นะคะโอ้จะทำไงดีเนี่ยอยากจะไป รอแม่อยู่นี่นะลูกนะ รอก่อนรอก่อน โอ้ย จะไปด้วยแล้วจะทำไงเนี่ย รอนี่แหละเดี๋ยวแม่ซื้อของมาฝาก นะคะมาเจอสาวปานด้วยวันนี้โอ้ย ได้อะไรกินแรง
ได้แล้วกินอะไรพวกนี้ก็อิ่มแล้วข้าวมันไก่กับอะไรนี่
โอ้ได้หมู
ปิ้งหมูทอด
ก็ว่าจะไปหาอยู่จะกินอะไรเด้เมื่อแรงนี้
กินอะไรเนี่ย
จัก ไปเลาะดูก่อน
จ้า
ไอ้เลิฟกินยังไอ้เลิฟ
กินอะไรเลิฟ
เริ่มกินกำลังจะหมดไม่รู้ไม้
โอ้ไอ้เลิฟกิน
หนึ่งไม้
ได้หลาย
สี่ห้าหก
รอป้าแยงเนาะตอนนี้เนาะ
จ้าคนเลือกเสื้ออยู่เสื้อราคาถูกอยู่
เออ อ๋อคือไม่เลือกเอาเสื้อแขนยาวแบบไม่มีหนาวเลยมีอยู่บ่
แพ้แพ้เยอะแยะตัวละเก้า
ไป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 
ไป นี่พริกเนี่ย
โอ้ย
ถูกมากเลย
จักบาท
สิบบาท
อื
อร่อย
ม
เอาไป ทำอะไร
นี่นะคะคนเยอะเลยตลาดก็โอ้โหย โอ้เจอกันแล้วได้อะไรน้องพลอย
นู่นกำลังไปเลือกเสื้อ
ไปไปดูซิได้หรือยัง
แต่กางเกงจะยาวไปหน่อยเขาบอกว่าจะตัดขาไหมเขาว่าขากางเกง
น้องพลอยเราจะตัด
แม่นขากางเกงนะ
โอ้ น้องพลอยไม่น้องพลอยไม่ชอบกระโปรงเฮ้ยกระโปรงอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ยมีแต่อันสวยๆ
พ่อปอบอกว่าไปกินนมก่อนแล้วมาซื้อมา
ไปกินนมก่อนมาซื้อใหม่บ่น้องพลอยโอ
เหมือน้เหมือนไปเกณฑ์ทหารใช่ไหมเขาให้กลับไปกินนมก่อนบอกพ่อเปา
ไหนไหนไหน โอ้ได้ชุดนี้บ่ชมพูบ่ว้าโตเป็นสาวแล้วชุดนี้เนี่ย
มันตัดได้อยู่ลูกค้านั่นน่ะ
เคไป
ตัดเอาไปตัดเอา
อ่ะไปจ่ายตังค์
ตังอยู่กับแม่
ไป
ข้อนิ่มได้อะไร
ไก่
อ๋ออันนี้ให้น้องหมา
ให้เด็ก
ให้เด็กๆ
ๆอันนี้ให้ผู้ใหญ่
โอ้อันนี้โอ้ อะไรนี่เท้าเท้าหมูตีนหมู
หมูเนื้อหมู
กินหมูนะวันนี้เอาไว้กินพรุ่งนี้นะคะนี่ ได้อะไรนะเขาเอิ้นว่าคอหมูย่าง ร้อยหนึ่งก็ได้เยอะอยู่เนาะหนึ่งร้อย มักแตงซาวบาท <laughs> นี่ โกโฮมนะคะ กลับบ้านมีกระเทียมซาวบาทนะคะ เอฟ ซี นี่ กระเทียมหมดแล้วแล้วก็ ส้มอีกยี่สิบห้าบาทนี่ได้แค่นี้แหละวันนี้นะไม่มีอะไร วันนี้เจอหลายคนเลยเจอพอลลี่ด้วยวันนี้ที่ตลาดแม่พีสาวปานนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ เอฟ ซี นะคะ กลับบ้านกันหนาวหนาว หนาวมากๆเลย อืม
หนาว
แบตเตอรี่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดเด้อเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นี่
หนาวจนปวดขา
หนาวจนปวดขา
เกี่ยวกันอยู่บ่
เออเกี่ยวได้ถ้าใครเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า โรครุมมาตอย <laughs> ก็จะจะปวดขาช่วงหนาวนี่แหละ
บ่เลยมารุมมาตอยแล้วมารุมมาตุ้มแล้ว
บอก
ปวดมดกระตุนกระโต
ตุ่มนะคะอีพ่อบอกค่อยก็ปวดอยู่ได้เขา ข้างไหนนะข้าง ข้างซ้ายนี่ เออ อืมรถก็เลี้ยวพร้อมกันวันนี้ กลับบ้านค่ะ เอฟ ซี นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ตามดูคลิปย้อนหลังให้ช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเรากลับไปนะคะ ปิ้งหมูกันหรือว่าย่างหมูนะคะ นี่ โอ้รถแห่ก็มีเนาะนี่พ่อ
โอ้ยมันก็มีสถานที่
ลูกพญาเต่างอยนี่รถมาอีกแล้วหนึ่งคัน
สถานที่จอดรถ
<laughs> สถานที่จอดรถเอารถแห่มาเลยนี่รถคันนี้อีกโอ้โห โฉบเฉี่ยวแบบว่องไวอันนี้ก็มาอีกแล้ว
บุ ว้าย
<laughs> ไปเลยวันนี้ว่างจ้านะคะ
คอย คอยออกทางผิดหรือเขา
ไปค่ะเอฟซี
บ่ให้โอกาสกันนะ
โอ้ออกทางผิดเขาให้วนด้านหลังนู่น
พูดคอยสิไปกลับอยู่หน้าเซเว่นพูด
วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ